ไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นผู้ มีพฤติการอันไม่ อาจไว้วางใจได้ให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปอีก ประเด็นแรก การนโยบเดินในเดินดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ ผิดพลาดล้มเหลว วันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัส เกิดปัญหาทุกข์ยาก ทุกหัวละแหง ปัญหาปากท้องไม่ได้รับการแก้ไข อย่างที่รัฐบาลได้ให้คำมั่นสัญญา พนักงานถูกเลิกจ้าง บริษัทห้างร้านปิดกิจการจำนวนมาก การแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุด ผิดผิดทาง ประชาชนเกิดปัญหา หนี้สิน ทั้งในระบบและนอกระบบ หนี้ครัวเรือนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาข้าวโพด ข้าว มันสำปะหลัง ราคาอ้อย ปาล์มน้ำมัน พืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ตลาดหุ้นดำดิ่ง เศรษฐกิจไทย หม่น รัฐบาล กลับนิ่งเฉย ไม่มีมาตรการใดๆ มาแก้ปัญหาปากท้อง ให้กับพี่น้องประชาชน จริงๆ ผมพยายามเอาใจช่วยท่านนายก ให้แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนได้ รับ เพราะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเคย บริหารด้านเศรษฐกิจมาก่อน ด้านธุรกิจ คงมีประสบการณ์ที่จะมาช่วยประเทศชาติได้บ้าง แต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหา เศรษฐกิจให้ดีขึ้น ซ้ำยังถอยหลังไปอีก จน ดี พี ของไทย ลังท้ายในกลุ่มอาเซียน ประเทศอาเซียน และที่สำคัญคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขาด ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจ ด้วยการตัดงบประมาณ นับแสนล้านบาท ที่ควรจะอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจ แต่นายกรัฐมนตรีกลับเอาเงินก้อนนี้ ไปแจก เงินหมื่น ซึ่งธนาคารโลกและกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ ได้ออกมาเตือนแล้วว่าการแจกเงินหมื่นไม่ได้ผล ควรกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านโครงการต่างๆแทน ถ้านายกรัฐมนตรีได้ศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างรอบคอบในทุกด้าน วันนี้คนไทยคงจะไม่ลำบากทุกใจในเรื่องปากท้องอย่างแสนสาเหตุสาหัสเช่นนี้ ท่านจะนำพาประเทศให้รอดพ้นปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ประเด็นต่อมา ผมห่วงประเทศชาติเป็นอย่างมาก และไม่สบายใจต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคง คือเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่วันนี้ท่านพาประเทศชาติ ความเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนและทรัพยากรทางทะเล มูลค่ามหาศาล ที่น่าเศร้าใจคือลูกเรือของประเทศไทย ที่นายกรัฐมนตรีรับปากว่าจะนำกลับมา แต่นี่ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้กลับ ในฐานะที่ผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิต เป็นผู้บัญชาการทหารบก เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมทราบดีว่างานด้านผลงานด้านความมั่นคง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ จำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจและประสบการณ์ในหลายๆมิติอย่างมาก ผมเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรี ที่ต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องที่ท่านไม่มีประสบการณ์ แต่เรื่องความมั่นคงของชาติสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศชาติไม่ใช่เวทีที่จะให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือได้นะครับ ประเด็นที่สาม การบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะร่างกฎหมายประกอบธุรกิจสถานบันเทิง ครบวงจรเรียกว่า Entertainment Complex รัฐบาลพยายามที่จะผลักดัน มันมีช่องทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบาย เอื้อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ขอย้ำว่าคาสิโนจะนำชาติไปสู่ความอันตรายอย่างที่สุด เพราะจะทำให้สังคมอ่อนแอ และเกิด ธุรกิจสีเทาติดตามมาอีกมาก ซึ่งทุกวันนี้การปล่อยปละละเลยในเรื่องต่างๆก็ส่งผลให้ไทย ได้กลายเป็นแหล่งฟอกเงินธุรกิจสี ปัญหายาเสพติด อาชญากรรมและพนันออนไลน์มากมายอยู่แล้ว อีกประเด็นสำคัญคือ นายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญหมายเลขตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ท่านได้ทำนิติกรรมอำพราง ยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เรื่องการ ถืออัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็น ที่ดินธรณีสงฆ์ ท่านไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิด นอกจากนั้นท่านได้ปล่อยปละละเลยให้บุคคลในครอบครัว มากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ เคารพ การที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรี ได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า และบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคสอบไปในทางครอบงำหรือไม่เรื่องนี้ขอให้ ขอให้ ขอให้เป็นไปตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไป ผมจะเป็นผลจะเป็นอย่างไรนั่นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินท่านเอง ทั้งหมดที่เปล่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอคติ แต่ ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่านทุกประการ